สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวบ้านจังเอินพาเที่ยวนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมโบราณสถานที่วัดป่าเกดนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลทรงคนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเดินเที่ยวภายในวัดกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณวัดป่าเกดนะครับที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมพระอุโบสถเก่าของวัดนะครับซึ่งตามประวัตินั้นวัดป่าเกดสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ สำหรับเหตุที่ชื่อว่าวัดป่าเกตก็เนื่องมาจากบริเวณภายในวัดมีต้นเกตจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปชมพระอุโบสถเก่าของวัดนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็คือพระอุโบสถเก่าของวัดนะครับซึ่งบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถ ก็จะมีเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองจำนวนสององค์นะครับ โดยตามประวัตินั้นพระอุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่สามนะครับโดยสมเด็จพระสังฆราชดอนเป็นประธานร่วมกับกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์วังหน้าในรัชกาลที่สามร่วมกันจัดสร้างพระอุโบสถแห่งนี้ขึ้นนะครับ โดยพระอุโบสถหลังนี้พร้อมทั้ง เจดีย์ทั้งสององค์นี้นะครับกรมศิลป์ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วนะครับ บริเวณขอบหน้าต่างของพระอุโบสถก็จะมีลายปูนปั้นนะครับซึ่งมีความงดงามมากครับ บริเวณหน้าบันของพระอุโบสถก็จะมี รูปแกะสลักไม้เป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑยุดนาคล้อมรอบด้วยลายเครือเถานะครับซึ่งมีความงดงามมาก ซึ่งรูปแกะสลักนารายณ์ทรงครุฑยุดนาคนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะครับเนื่องจากว่าของจริงได้ถูกขโมยไปตอนที่มีการบูรณะนะครับซึ่งก็น่าเสียดายมากครับ นี่ครับมีความงดงามมาก บริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพุธนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับส่วนใหญ่ผู้คนก็จะมาขอในเรื่องขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับซึ่งก็สมหวังทุกรายนะครับ นี่ครับ โดยหลวงพ่อพุธนี่ก็จะประดิษฐานอยู่ ข้างๆรูปเหมือนของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ซึ่งบริเวณภายในก็จะมีภาพจิตรกรรมที่เป็นฝีมือของช่างหลวงจากช่างสิบหมู่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้พระอุโบสถไม่ได้เปิดนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในได้นะครับนี่ครับพระอุโบสถปิดครับ โอ้น่าเสียดายมากครับ ตรงนี้ก็คือวิหารหลวงพ่อโตนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตกันครับ ภายในวิหารหลวงพ่อโตก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตนะครับ นี่ครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านแถวนี้เคารพสักการะนะครับ โดยหลวงพ่อโตเนี่ยนะครับ ถ้าใครมากราบไหว้ขอพรก็จะได้สมดังปรารถนาทุกคนนะครับ โดยภายในวิหารก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของ พระพุทธรูปอีกหลายองค์นะครับ ซึ่งวัดป่าเกดแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่บริเวณภายในเกาะบางกะเจ้านะครับถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวที่บางกะเจ้าก็แวะมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อโต หรือว่ามาเที่ยวที่วัดป่าเกดได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ